มิสเตอร์อากิโอะ โตโยดะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น และมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเปิดงานโตโยต้าฉลองการดำเนินงานในประเทศไทยครบ หกสิบ ปี เพื่อแสดงความขอบคุณต่อทุกภาคส่วน ผู้มีส่วนร่วมในความสำเร็จตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โดยในงานมีการเน้นย้ำวิสัยทัศน์และพันธกิจในการผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่สำคัญ ซึ่งรวมถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้า พร้อมกับการขยายผลแนวทางการมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านการแนะนำต้นแบบนวัตกรรมยานยนต์ยุคหน้าในทุกระบบส่งกำลัง เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้บริโภค พร้อมยืนยันความมุ่งมั่นสานต่อเจตนารมณ์ในการมีส่วนร่วมเติบโตเคียงข้างสังคมไทยอย่างยั่งยืนต่อไป